สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ มาฟังข่าวดีลของแอนโทนีกับแมนยูหน่อยนะครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้าว่าแอนโทนีกับแมนยูเนี่ยสามารถตกลงรายละเอียดส่วนตัวสัญญาส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแค่แมนยูยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปให้ทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม แล้วเจ้าตัวแอนโทนีเองเนี่ยก็ยืนยันเลยว่าต้องการย้ายทีมนะครับก็คือต้องการย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับ อันนี้ครับเป็นข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับอัปเดตความคืบหน้าดีลของแอนโทนีกับแมนยู เขาก็บอกว่าปีกอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมรายนี้เนี่ยตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับทัพปีศาจแดงแมนยูได้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้ว และยังยืนยันจุดยืนว่าต้องการย้ายทีมก็คืออยากย้ายมาเล่นให้กับแมนยู ดาวเตะทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างแอนโทนีครับตกเป็นเป้าหมายสำคัญของแมนยูมาตลอดซัมเมอร์นี้แต่ตอนนี้เนี่ยโดนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับโก่งแพงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรหลังปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดที่แปดสิบล้านยูโรตามการรายงาน และเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับแอนโทนีเนี่ยปฏิเสธที่จะลงซ้อมกับทีมและไม่ได้ลงเล่นในเกมล่าสุดที่อาแจ็กซ์เนี่ยบุกชนะสปาร์ตารอตเตอร์ดัมหนึ่งประตูต่อศูนย์เขาไม่ได้ลง ท่ามกลางรายงานบอกว่าเขาเนี่ยต้องการให้สโมสรเนี่ยพิจารณาข้อเสนอที่แมนยูเนี่ยน่าจะยื่นเข้ามาใหม่ รายงานล่าสุดจากโรมาโน่ครับบอกว่าแอนโทนียังคงยืนกรานเลยว่าต้องการย้ายทีมมาร่วมทัพปีศาจแดงแมนยูหลังบรรลุข้อตกลงส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ครับแมนยูยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใหม่เข้าไปให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่ทุกฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าจะยื่นเข้ามาอย่างแน่นอนพร้อมกับข้อเสนอที่ดีขึ้นอย่างแน่ๆสำหรับข้อเสนอในการซื้อตัวแอนโทนีนะครับ ตอนนี้เหมือนว่านักเตะเนี่ยอยากย้ายมาแมนยูแล้วนะครับ แสดงกริยาท่าทางอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ตกลงรายละเอียดสัญญาส่วนตัวกับแมนยูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแอนโทนีนะครับก็ต้องมารอดูความคืบหน้าของนักเตะรายนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็คือว่า โรมาโน่บอกว่าตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แล้วเหลือแค่ให้แมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับลองดูว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะว่ายังไงนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ